สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พ่อใหญ่สายเด้อเพื่อนเพื่อน ร่วมโลกเพื่อนเพื่อน ทั้งเบิดล่ะครับพี่น้องลูกหลานบ้านของเฮาเออ มื้อนี้ พบกันอีกแล้วครับพบกันอีกแล้วหลังจาก พ่อใหญ่สายได้ลงคลิปเออ ให้พี่น้องลูกหลานเบิ่งเด้อบ้านของเฮา ได้ถนนคอนกรีตได้ถนนใหม่จาก หมู่บ้านจาก หมู่บ้านสุด นี่แหละครับจากคอนกรีตสุดบ้านของเฮานี่แหละ จากนี่ละจากบ้านพ่อใหญ่ไสยานี่แหละครับนี่นี่ จากหัวบ้านนี่นะครับเนี่ยนี่ภายในหมู่บ้านถนนคอนกรีตรอบ หมู่บ้านเกือบเบิดแล้วเด้อพี่น้องลูกหลานบ้านของเฮาเอออยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็แล้วแต่ รับทราบผู้ยังบ่เคยมาบ้านหลายปีแล้วก็มีสี่ห้าปียังบ่ได้มาบ้านเฮาก็มี อันนี้ถนนนี่จากหมู่บ้านเฮาไปหาหอปูนั่นระยะความยาวกับแปดร้อยห้าสิบเมตรเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้แล้วเสร็จสับเรียบร้อยบัดนี้พ่อใหญ่สายจะพาไปเบิ่ง ถนนภายในหมู่บ้านที่ยังบ่ทันได้คอนกรีตยังบ่ทันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องจะได้งบประมาณ มาเพิ่มเติมนั่นแหละครับพี่น้องเออจะได้เฮ็ดอีกภายในกลางๆปีนี้ละ อีก สามสี่หม่องพุ่นพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ภายในบ้านเฮากับคอนกรีตอ้อมบ้านเกือบเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ อันนี้แหละครับถนนรอบหมู่บ้าน บ้านพ่อใหญ่สายบ้านดอนขนุนนี่ ถนนคอนกรีตมันมีหลายซอยเด้อพี่น้องเด้อสี่ซอยห้าซอยมันเป็นรูปลักษณ์ตาบักฮอดครับพี่น้องนี่ อันนี้ถนนตัวนี้นี่แหละที่ได้งบประมาณมาใหม่จะมาเฮ็ดมาสร้างมองนี่แหละครับนี่นี่เด้ เอออีก มองหนึงครับนี่ภายในบ้าน อันนี้ก็เป็นเขตบ้านของชาวบ้านเขานี่แหละ นี่พี่น้องนี่ ระยะความยาวกับประมาณ อันนี้ยังเป็นทางแดงอยู่เด้อทางแดงอยู่เพราะว่ามัน เออ ค่อยเนาะพี่น้องมันเป็นค่อยเป็นเนินลงมาเออมันเป็นค่อย นี่ละมองนี่ละ มานี่ออกถนนอ้อมมานี่บ้านฝรั่งนี่ละนี่ หลังนี้เป็นกำแพงมันเฮ็ดสูง นี่ครับถนนเส้นนี้มานี่ แล้วก็จะวกไปนี่แหละครับนี่พี่น้องนี่วกไปนี่ถนนเก่าแต่ก่อนไปหอปูก็ไปมองนี้แหละครับนี่ ลัดไปนี่ละ บัดนี้ เพิ่นเฮ็ดลัดซอยนั่นซอยไปหอปูตานั่น เอ่อมองนี้เฮ็ดมานี่จากจากหันลงมานี่วกไปนี่ก็ประมาณ แปดสิบเมตรบ่พี่น้องประมาณนี่แหละแปดสิบเมตรเด้อถนนเส้นนี้แปดสิบเมตร เส้นจะได้เพิ่มเติมได้งบใหม่มานี่ ก็หมองนี้ละเออหมองหนึง ถนนตะกี้นี่เป็น อยู่ระหว่างบ้านนายสุบรรณวรชัยนะครับเด้อกับถึงบ้านอ้อมไปใน อ้อมบ้านพ่อใหญ่ชัยยานะครับ และก็อีกหมองนี้ครับนี่หมองนี้เด้อนี่ถนนหมองคอนกรีตสุดนะครับพี่น้องนี่คอนกรีตสุด นี่แหละยังงบประมาณอันนี้เสนอ สภาผ่านอนุมัติเรียบร้อยแล้วล่ะครับนี่ยังเส้นนี้ ความยาวก็ประมาณสี่สิบเมตรพี่น้องนี่ของบ้านนางละไมสกุลมาศครับพี่น้อง สี่สิบเมตรครับจากนี้ไปนั่นแหละครับประมาณ อ่านี่แหละครับอันคอนกรีตสุดนี่ครับนี่พี่น้องนี่ อันนี้บ้านนายสนองกัญญาวงศ์ครับพี่น้อง สุดนี้ระยะทางจากนี้เอ่อมุมนี้ไปถึงมุมนั่นก็ประมาณสี่สิบเมตรครับพี่น้องสี่สิบเมตร อันนี้กระทั่ง สภาก็อนุมัติผ่านยกมือเรียบร้อยแล้วเด้อจะได้สั่ง คอนกรีตหมองนี้ละครับ ช่วง ปีนี้แหละครับปีหกแปดนี่แหละครับเออหลังจากเขาได้งบประมาณ ใหญ่จากถนนหมู่บ้านไปหาหอปูตานั้นแปดร้อยห้าสิบเมตร บัดนี้ก็ มาเก็บ มาเล็มภายในหมู่บ้านเท่านี้แหละครับ จากนี้ไปก็สิไป อีกหม่องนึงครับภายในหมู่บ้านเฮานั่นแหละเพราะว่ามันยังบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถนนคอนกรีตบัดนี้ก็สิมาเก็บมาเล็มหม่องนี้ละภายใน อ้อมถนนภายในหมู่บ้านนะครับพี่น้อง นี่แหละครับหม่องที่สามเด้อพี่น้องหม่องที่สาม ถนนภายในหมู่บ้านเฮานี่ครับมันยังบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนกรีตลักษณะนี้เลยครับคอนกรีต เกือบอ้อมบ้านแล้วแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นาะครับเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้ครบหมู่บ้านเออครบหมู่บ้านอันนี้อ้อมบ้านแล้วครับนี่ อันนี้ก็ เกือบสุดแล้วเหลืออีกนิดนึงครับอีกนิดนึง ครับถนนหม่องนี้หม่องที่สาม นี่ก็ร้อยสิบเมตรครับพี่น้องร้อยสิบเมตรเด้อหม่องนี้ถนนบ้านข้างบ้าน ครับผมเองบ้านพ่อใหญ่สายเออ นี่ละ นี่ครับระยะทางร้อยสิบเมตรไปถึง ซอยกลางบ้านครับซอยกลางซอยเส้นกลางพี่น้องประมาณนี้อ่านี่แหละครับข้าง ซอยนี่เอิ้นซอยหลงครับนี่ซอยหลงตัวคนกระเที่ยวดีครับพี่น้อง ยังเป็นทางเอ่อลูกลังอยู่เด้อยังเป็นทางลูกลังอยู่ยังบ่ทันได้คอนกรีต แต่สมัยเป็นอบตสมัยก่อนหั่นก็ได้แต่หม้องอื่นเอาแต่ไปซอยอื่นซอยบ้านเจ้าของซอยบ้านกับผมเองก็บ่ได้เอามาใส่นี่ปัจจุบันเอาไปใส่แต่บ้านอบตเนาะปัจจุบันครับ ก็เลยบ่ได้เอาลงครับพี่น้องประมาณนี้แหละครับนี่แหละครับถนนบ้านของเฮาก็เป็นซอยกลาง ตอนนี้ก็คอนกรีตเบิดแล้วเด้อพี่น้องคอนกรีตไปแล้วเพราะว่ารูป แผนผังหมู่บ้านก็เป็นรูปลักษณะตาบังฮอดพี่น้อง ซอยคอนกรีตอ้อมหมู่บ้านแล้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องก็เหลืออีกอยู่สามหม่องครับพี่น้องสามหม่อง หม่องบ้านนายสุบรรณวรชัย ประมาณแปดสิบเมตร บ้านนางละไมสกุลมาศก็ประมาณสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรพี่น้อง อันนี้บ้านนายสายทองถึงบ้านนายอุทัยราชวงศ์นี่ครับประมาณนี้ ร้อยสิบเมตรครับพี่น้องซอยนี้เด้อพี่น้องนี่เออคันได้ สามซอยภายในหมู่บ้านนี่เบิดแล้วก็คงจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละพี่น้องนี่นี่ครับประมาณนี้ละ ขาดนี่ละเออ ได้งบประมาณของปีนี่แหละครับปีหกแปดนี่ละช่วงที่มันกลางๆปีนี่แหละประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ บ้านของเฮาจะได้คอนกรีตเพิ่มเติมไปงบประมาณมีแท้ครับ ก็ยังเหลืออีกเส้นหนึ่งมองพูดทางแยกวัด สิริมงคลทางแยกไปวัดทำงามพุ่นละพี่น้องนี่ จะได้เพิ่มเติมเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพอจะสายพาไปเบิ่งอีกเอออย่าว่าคอนกรีตบ้านเฮา เออมันบ่ทันครบเด้อภายในหมู่บ้านเฮาก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดอกมันมีอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แน่ๆก็คือเออถนนหนทางก็ดีน้ำก็ดี เออไฟก็ปกติเออ ไฟฟ้าก็ถือว่าปกติอยู่แต่ก็ขาดบางซอยที่เสาแรงต่ำไปบ่ถึงก็ค่อยที่ทยอย เออก็ขอสภาไว้แล้วล่ะครับพี่น้องเออขอสภา ขอทั้งสภา อบตไว้แล้ว เสนองบประมาณไฟเสาแรงต่ำเสาน้อยนะครับพี่น้อง ไปไว้คุ้มในจรัญชาวดอนครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกัน ถนนทางไปเขื่อนเด้อพี่น้องอีกเส้นหนึ่งอ่ะนี่แหละครับพี่น้องอันนี้ ทางนี้มาจากบ้านเด้อจากหมู่บ้านมามาหาวัด ประจำหมู่บ้านวัดสิริมงคลเป็นวัดบ้านแล้วครับพี่น้อง จากหมู่หัวท้ายบ้านมากับประมาณ สี่ร้อยห้าร้อยเมตรพี่น้องนี่ไปถึงถนนคอนกรีตถึงวัดเลยพี่น้องถึงวัดเลย แล้วบัดนี้ถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่งนี่แหละครับจากแยกวัดนี่แหละครับแยกวัด สามแยก ไปวัดนี่แหละนี่แยกนี่ไปเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อไปเขื่อนไปอ่างเก็บน้ำห้วยทอนด้าน หัวเขื่อนครับพี่น้องหัวเขื่อนหัวอ่างพุ่นละนี่ เป็นทางแดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ระยะทางกับประมาณ เอ่อกิโลกว่าๆพุ่นละพี่น้องพันเอ่อกิโลกว่าๆพุ่นละจากไปถึงเขื่อนถึงตาดเมก นี่ละตัวโน้นตัวนี้คือจะได้เป็นงบใหญ่ครับพี่น้องนี่งบใหญ่เลยนี่ จากนี้ไปจากถนนคอนกรีตตัวนี้แหละ ไปเขื่อนเขาก็จะได้สะดวกแต่ของงบประมาณไว้แล้วเพื่อให้ถึงเขื่อนเลยครับ เอ่อจะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายได้หลายได้หน่อยมันก็อยู่ที่งบประมาณถ้าปีนี้บ่พอบ่สุดเขื่อนก็กิโลกว่าก็บ่เป็นหยังปีต่อๆไปก็ค่อยเสนองบประมาณต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แล้วถนนอื่นคุ้มอื่นทางอื่นก็ จะได้เสนอเอ่อเข้าสภาต่อไปพี่น้อง คือตัวนี้ภายในหมู่บ้านเขาต้องได้เออเอาหมู่บ้านไว้ก่อนสามเซนคือบ้าน นายสุบรรณวรชัยซอยหนึ่งกับประมาณแปดสิบเมตร บ้านนางละไมสกุลมาศท่านก็ ห้าสิบเมตรพี่น้องบ้านผมเองบ้านนายสายทองอีกประมาณร้อยสิบเมตรครับพี่น้อง แล้วตัวที่สี่จุดนี้แหละครับพี่น้อง เป็นถนนเพื่อการเกษตร เหมือนถนนไปหอปูตานั่นแหละถนนหอปูตาหันกะ แปดร้อยห้าสิบเมตรถนนเพื่อการเกษตรจากหมู่บ้านไปหาหัวเขื่อนหัวอ่างพี่น้องพูดละ ต้นอ่างหม่องหัวอ่างพูดละตาดเมกนี่ก็ประมาณ เอ่อกิโลครึ่งเพื่อพี่น้องประมาณนั้น งบประมาณหน่อยหลายหันก็แล้วแต่ ทางสภาเขาจะเงินจะมีหน่อยหน่อยมีหลายหันก็อยู่กับ งบประมาณเขาเฮ็ดฮอตใส่กับสุดหันละพี่น้อง เอ่อจังไดก็ฝากพี่ฝากน้องฝากลูกฝากหลานเด้อบ้านของเฮาอันนี้ละอบตก็เสนองบประมาณไว้แล้ว เออผ่านสภาเรียบร้อยแล้ว สามสี่เซนนี่ที่ที่พูดถึงกล่าวถึงหานี่ จะได้ปีนี้ละครับสร้างปีนี้ละ ต่อเนื่องเลยแต่ว่าเรื่องน้ำเขาก็ถือว่า เอ่อเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ละน้ำประปาไฟก็ปกติเออไฟฟ้าก็ ปกติเออน้ำประปาก็ดีแล้วเออเฮ็ดจังใดก็เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อบ้านของเฮา เออ เข้ามาแล้วก็เสียละพี่น้องเพื่อความจำเป็นความสำคัญอีหยังก็ เสนองบประมาณต่อสภาทางสภาอนุมัติยกมือให้ก็ถือว่าผ่านบ่ว่าบ้านใดครับคือกันเป็นตัวแทนของพี่ของน้องแล้วก็ต้อง เอ่อตั้งใจว่าสิเอาอีหยังอยากได้อีหยัง ที่ผ่านมาก็มันหลายๆอย่างเดี๋ยวมื้อหน้าพ่อใหญ่สายจะได้เล่าให้ฟังว่าผลงานหรือ ได้มาของปีที่ผ่านมาเออปีแรกๆคือปีที่สองปีที่สามปีที่สี่จนปีนี้ปีสุดท้ายแล้วของอบตก็จะเบิดวาระภายในปลายปีนี้แหละครับพี่น้อง อ่าคันเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องคันเห็นว่ามันมีประโยชน์หรือมักหรือชอบใจก็อย่าลืมกดบักกระดิ่งบักกระโลงให้พ่อใหญ่สายนะครับ อย่าลืมเด้อกดบักกระดิ่งบักกระโลงกด ซับสไครบ์ พ่อใหญ่สายเด้อสวัสดีครับ